สรุปอัปเดต Grow a Garden เริ่มจากคนนี้ก่อนเลย เขาจะ quest มานะครับ นี่เราสามารถรับ quest เพื่อรับ Bone Blossom ผลไม้ที่โหดกว่า Candy Blossom ได้ จะ reset quest ทุกๆ5ชั่วโมง ซึ่งเราจะต้องทำให้ครบก่อน1สัปดาห์ไม่งั้นเขาจะ reset ตรงนี้หมดเลย อย่างต่อไป นี่ครับ เราอ่ะไอ้นี่ถือสัตว์มาใช่ไหมนี่ เดี๋ยวผมถือสัตว์แป๊บนึงนะ ถือสัตว์ผมจะลองเราลองเอาสัตว์สักตัวไปนะครับ ผมเอาแมวไปให้เขานะ นี่ แล้ว1ชั่วโมงมันจะเอา DNA มาให้ มีโอกาสได้ raptor ตัวนี้นะ นี่ raptor ผมได้มา มีโอกาส 2%ที่จะทำให้ผลไม้ติด amber ซึ่งไม่แน่ใจว่าขายได้เท่าไหร่ แล้วก็ทำให้ผู้เล่นเร็วขึ้น 14%อย่างต่อไปก็คือ ตรง มันเรียกว่าอะไรนะลืม ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนผลไม้ซีละ เนี่ย เป็นผลไม้เก่า เพิ่มผลไม้ใหม่ไอ้นี่ เขาบอกว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับ มันใกล้เคียงกับ Candy Blossom แล้วก็สถานะใหม่ Sandy กับ Clay นี่นะ sand อันนี้อ่ะไอ้ยะ อันเนี้ย เนี่ย อันนี้คือ clay ก็คือสถานะเปียกกับสถานะทรายมา นี่คือสถานะทรายนะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ creamy ทรายมันสถานะอยู่ตรงไหนนะ อันเนี้ย sandy เนี่ย แล้วก็ creamy นะ ก็จะมีสถานะใหม่
ผู้ชายสวมรองเท้าลิเบอเรชั่นที่เก่าและขาดแต่ในโรงนากลับมีลอตโตรอยมูลค่าหลายล้านหยวนจอดอยู่
อย่างต่อไปก็ มีไอ้นี่
พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านอิฐโคลน
กล่อง create ของ
แต่กินเมลอนหานำข้าว
ไดโนเสาร์ แล้วก็ไดโนเสาร์ seed pack นะมันชื่อ Ancient Seed Pack
แท้จริงแล้วทั้ง คู่เป็นมหาเศรษฐีพันล้าน แ ต่แกล้งทำตัวจนและใช้ชีวิตในหมู่บ้านมาหลายปี
แต่ผมไม่มีนะ
เพื่อไม่ให้ลูกชายกลายเป็นคนขี้เกียจ เมื่อเวลาผ่านไปลูกชายก็เชื่อว่าครอบครัวของ
นี่ไม่มี Ancient Seed Pack นะ
เขายากจนจริงๆ
แต่เราทำได้จากการเอานี่
เขาสมัครเข้าร่วมรายการ Vertical Transformation
ไป craft ตรงนี้ นี่นะ craft ตรงนี้ได้
ตั้งใจจะไปสัมผัสชีวิตของคนร่ำรวย
เราต้องใช้ไข่ไดโนเสาร์กับเงินอีก 5ล้าน
พ่อแม่ไม่เคยไม่ขัดขวางแต่ยังใส่วัตถุดิบล้ำค่ามูลค่าหลายล้านลงในกระสอบ
เวลา craft 1 ชั่วโมงนะ
แต่ลูกชายที่เติบโตมาอย่างเรียบง่ายไม่หวังคุณค่าของสิ่งเหล่านั้น
ซึ่งไข่ไดโนเสาร์ก็เอาสัตว์เลี้ยงมาแลกตรงนี้
เขาคิดเพียงว่าไม่ควรเข้าลงมือเปล่า
หรืออาจจะทำ quest กับเจ๊คนนี้ก็ได้มีไข่ไดโนเสาร์อยู่
จึงนำของพื้นบ้านเหล่านั้นไปให้ครอบครัวเศรษฐี ครอบครัวเศรษฐีแทบรอไม่ไหวที่จะอวดฐานะ
นะ
ทันทีที่เจอเขาก็พาไปโรงแรมระดับ 5 ดาว
งั้นเราจะลอง craft ดูเลย
สั่งอาหารที่แพงที่สุดข้าวราคากิโลละ
ผมมี Dino egg อยู่ 2 อัน
9,000 ผู้ชมรู้สึกปากตะลึง
ผมจะเอาไปวาง 1อันนะ
ฟุ่มเฟือยเกินไป ขณะรับประทานอาหารหวาน
เดี๋ยวถ้าสัตว์เลี้ยงฟาร์มเมื่อไหร่เดี๋ยวมาทำคลิปอีกทีนึง
รู้ รสชาติเป็นอย่างไร
แต่ตอนเนี้ย
เด็กหนุ่มตอบอย่างสนุกว่า
เราจะเอามันไปทำ quest ก่อน
เหมือนกับข้าวที่แม่ผมปรุงรสชาติแบบบ้านๆ
นะนี่
ชายเศรษฐีถึงกับชะงักข้าวกิโลละ9,000นายกินไหวเหรอ
วางไว้1อันก่อน
เมื่อได้ยินราคาเด็กหนุ่มถึงกับอึ้งไปทันที
วางไว้ต่างหากนี่
ผู้ชายสวมรองเท้าลิเบอเรชั่นที่เก่าและขาดแต่ในโรงนากลับมีรถโรยมูลค่าหลายล้านหยวนจอดอยู่
ต่อไปก็ไปหยิบเอ้า อย่าบอกนะว่าเราวาง
พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านอิฐโคลน
Dino egg 2 อันอะทำไม Dino egg หมด
แต่กินเมลอนหานำข้าวแท้จริงแล้วทั้งคู่เป็นมหาเศรษฐีพันล้าน
นะ
แต่แกล้งทำตัวจนและใช้ชีวิตในหมู่บ้านมาหลาย ปี
Dino egg 1
ในอาหารเวลา เท่านั้นนะครับ ถึงการล่าสัตว์จะเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายในอเมริกา
ไดโนเอ็ก
ล่าสัตว์ได้ตามใจ
วันนี้เราจำได้ว่ามีสองอันไม่ใช่เหรอ
อนุญาตในการ
ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
ฤดูกาลนี้ล่าสัตว์
ไดโนเอ็กเราหายไปไหนอ่ะ
ให้พวกมันได้ขยายพันธุ์บ้าง
ไดโน
และกับดักเพื่อไม่ให้นายพรานใช้ของที่ดูป่าเถื่อนจนเกินไป ซึ่งการที่คนออกมาล่าสัตว์ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันก็เพื่อความบันเทิง
ไดโนเอ็ก
จรรยาบรรณหรือกฎ
เราหายไปไหนหนึ่งอันนะ
ถูกล่าต้องนำเนื้อไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดการ
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
หรือที่เรียก
แต่อัปเดตสัตว์เลี้ยงความสามารถผมอาจจะไม่ได้บอกนะ ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
อย่างช้าๆ